เพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีเพลี้ยจักจั่นไม่กินใบเราอะค่ะเลยวัน2วัน3วันเดินไม่ฉีดเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้วจริงๆไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้หรอก
เปิดใจใช้แมกมาแล้ว13วันนะผมยังไม่ได้ฉีดคุณจะใช้ยาฆ่าแมลงตัวไหนก็ได้ตั้งแต่ผมใช้แมกมาผมไม่เคยซื้อยาฆ่าแมลงที่ขวดละ800หรือ900ยังเก่งก็200กว่าบาทเอาอยู่แล้วครับแค่นั้น
เดือนหนึ่งอาจจะพ่นทีหนึ่งของป้ามี1,000 กว่าต้น
ครับผม
1,000 กว่าต้นมันมีต้นเล็กต้นใหญ่เนาะ
ครับ
พอฉีดขึ้นมานี่ป้าถูกใจมากเลยเนี่ยไม่มีสักตัวเลยเนี่ยใบมันก็ใหญ่แมลงก็ไม่มีเชื้อราเพลี้ยไก่แจ้อะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็อะไรเพลี้ยไฟตั้งแต่พ่นมาป้ามาเดินดูตลอดเลยมันไม่มี
ไม่มีเพลี้ยเลย
มันไม่มีเนี่ยใบมันตรงเลยเนี่ยรอยแมลงกินอะไรไม่มีแล้วมันก็เขียวนาน
ดู YouTube ไปดูมาก็มาเจอตัวนี้ก็มาลองมาฉีดดูเขาท่าได้ผลพอใจมากเลยใช้แมกมาเยี่ยม
เราฉีดไปเวลาแห้งปั๊บมันก็เคลือบทั้งใบเลยแล้วพวกหนอนพวกอะไรมันก็ตายเราก็เห็นตายติดใบของเราฟื้นมาแล้วนะมันแตกยอดไม้สวยแล้วเวลาเราใช้พวกแมลงอะไรมันไม่มีอ่ะมันคุ้ม
จากที่ว่าโทรมจนไม่มีใบอ่ะมันลงแค่อาทิตย์เดียวเองนะร่วงหมดเลยเพลี้ยไฟกับเพลี้ยหอย
จากเมื่อก่อนมีปัญหาหนักเลยใช่ไหมเพลี้ยนี่
ผมก็นึกถึงไอ้นี่แหละผมก็ลอง
ลองแล้วเป็นไง
มันก็ได้ผลถ้าไม่ได้แมกมาผมก็แย่มันเจอแมกมาแล้วถึงเอาตัวรอดเนี่ยไม่งั้นไม่รอด
เพลี้ยจักจั่นไม่มีไรแดงไม่มีเพลี้ยไฟไม่มีแมกมานำพาให้ยาเราอ่ะมีประสิทธิภาพขึ้นไปถึงว่าเราจะใช้ยาถูกๆก็ช่าง
ต้นสวยมากเข้าของได้เนียบเลยอ่ะ
ตรงสวยหนอนไม่มี
ไม่มีเลย
แมลงไม่กวน
ไม่กวนเลย
ไม่กวนเลย
หนอนไม่มีกินไม่มีเป็นไงเลยกินนิดเดียวดีมากเลยใช้แต่ที่แมลงนี่จะไม่มีบอกตรงๆ
ก่อนที่จะสั่งซื้อชุดแมกมากับลาวามาใช้เนี่ยต้นทุเรียนของพี่ดีกรเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
เพลี้ยไฟ
ครับเพลี้ยไฟ
แดงเพลี้ยจักจั่นกระแจ้
เพลี้ยไก่แจ้ด้วย
แล้วก็เพลี้ยแป้งอีกกันคือถ้าเราแต่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียวได้ผลไม่เต็มที่อย่างนี้นะถ้าเราเอาอันนี้มาเพิ่มจะช่วยให้ดีขึ้น
ดูในคลิปว่าเขาว่าหนอนไม่มีเพลี้ยไฟไม่มีแล้วก็ลองดู
สั่งมา2รอบแสดงว่าใช้แล้วเห็นผลมากเลยใช่ไหมฮะ
ผมถึงสั่งซ้ำอีกผมยังไม่เชื่อใครผมก็ดูคลิปผมก็ได้
ได้ดีก็ใช้ตาม
เชื่อยังตอนนี้เชื่อยัง
ถ้าไม่มีแมกมามาผสมมาฉีดก็คงไม่เห็นสภาพนี้หรอกครับเพลี้ยมันลงแล้วมันยาเฉยๆเอาไม่อยู่พอได้ตัวนี้มามันเหมือนแบบได้ทั้งต้นผสมได้หมดทั้งใบของต้นเท่าที่เห็นอย่างที่เห็นเราที่เห็นเนี่ยครับเนี่ยสวยอย่างที่สวยทุกต้น
จะมาให้มันมีเลยเรื่องเพลี้ยเราไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าแมกมาเนี่ยมั่นใจแมกมามาใส่ยาฆ่าแมลงทุกชนิดได้ผลเลยโอ้โห